มาสวัสดีครับ บันทึกเคียงจันทร์ตอนที่10หวังว่าเสียงคงปกติเนาะ พอดีวันนี้ลืม เข้ามาฟาร์มแฟกแล้วเพิ่งนึกได้ โอ้วันพฤหัสนี่หว่า ต้องมาอัดคลิปก่อน วันนี้จะเจออะไร อ๋อ ยังเป็นเรื่องจิตรกรอยู่นะ โอ้ตัวเลอะสีหมด
あれ、メイラじゃないか？
เอ๊ะนั่นมันเมลัสไม่ใช่เหรอ
またどこかに行ってきたのか？
มันออกไปหาไอเดียมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
うん。
แต่พอมันกลับมา
帰ってきてからずっとこの調子で、
ก็เป็นแบบนี้ตลอดเลย
何か考え込んでるみたいなの。
เหมือนกำลัง ครุ่นคิดอะไรอยู่
今回はちょっと深いテーマなのかもな。
บางทีหัวข้อรอบนี้ อาจจะลึกซึ้งหน่อยมั้ง เหมือนกับจิตรกรเอกที่จู่ๆ
ついにこの世の真理に目覚め
ก็บรรลุสัจธรรมแห่งโลกล่า
た画家みたいな感じか？
อะไรทำนองนั้นน่ะ
メイラは今まで
จะว่าไปแล้ว
結構いろんな絵を描いてくれたよな。
เมลัส ก็ให้ภาพวาดเรามาตั้งเยอะแล้วนะ
この調子で描き続けたら展示会を開けるんじゃないか？
ถ้ายังวาดต่อไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็ จัด นิทรรศการภาพวาดให้มันโดยเฉพาะได้เลยนะเนี่ย
そしたら、オイラが有名画家メイラの創作
พอถึงตอนนั้น ฉันจะเป็นคนเล่าเรื่องราวเส้นทางการสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรเอกเมลัส
過程を解説するぞ。まあ、本当にやるのはコロンビーナの許可がないといけないけどな。
ให้ทุกคนฟังเอง แน่นอนว่าถ้าจะจัดนิทรรศการจริงๆ ก็ต้องให้โคลาเบน่าอนุญาตก่อน
え、
เอ๊ะ
なんで？
ทำไมล่ะ ก็ภาพที่เมลัสวาดส่วนใหญ่เป็นรูปเธอนี่นา
ああ、大丈夫。
ไม่เป็นไรหรอก
私は気にしないから。
ฉันไม่ถือสา
面白そうだし。
ฟังดูน่าสนุกดีนะ
お、メイラが何を描くか決めたみたいだぞ。
โอ้ดูเหมือนเมลัส จะตัดสินใจได้แล้วว่า
ぴったりの絵の具がないか探してみてくれよ。
จะวาดอะไร เร็วเข้า มาดูกันว่า พวกเรามีสีที่เหมาะสมบ้างไหม แป๊บหนึ่ง แคปภาพเผื่อไว้ก่อน
今回は
งั้นครั้งนี้
深くて静かな色にしようぜ。
ก็เลือกสีที่ดูลุ่มลึกแล้วก็สงบนิ่งหน่อยละกัน โอ้จิตรกรน้อยเคียงจันทร์ตอนที่3นะครับโอเค สีที่ลุ่มลึกและสงบนิ่ง ลุ่มลึก สงบนิ่ง แหมคำใบ้ก็ชัดเจนนะ เอาไข่ โคลามิน่าไป
うんうん、こんな感じかな。
งั้นก็พวกนี้แหละ
メイラ、
เมลัส
お前は
คิดว่าไงล่ะ
どう思う？この絵の具でよかったみたいだぞ。
ดูเหมือนมันจะพอใจมาก
ひひ、
เฮ้
今回はどんな絵になるだろうな。
รอบนี้จะเป็นภาพแบบไหนกันนะ อ๋อ น้องใช้หนวดในการวาดอันเนี้ยอ๋อ
あれ、
เอ๊ะ
もうできたのか？
วาดเสร็จแล้วเหรอ อ้าว
お、なんか
ท่าทางของเมลัส
ちょっと悲しそうだな。
ดูเศร้าๆไปนะ เป็นเพราะภาพวาดหรือเปล่า
絵のせいか？
ไหนขอดูหน่อยสิ
あ、
อะ
今回もコロンビーナを描いたんだな。
รอบนี้ก็วาดรูปโคลัมบิน่าอีกแล้วสินะ
これは
นี่กำลัง เดินเล่นใต้แสงจันทร์อยู่เหรอ
月の光を浴びながら散歩してる
ในภาพเธอยังเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วย
のか？空を見上げてるみたいだぞ。
多分、
บางที
偽りの空の外にある、
ฉันคง กำลังมองดวงจันทร์ที่อยู่นอกภาพสะท้อนแห่งสวรรค์อยู่นะ
あの月を見てるんだと思う。前はよく、
เมื่อก่อนก็ชอบออกมาเดินเล่นตอนกลางคืนแบบนี้อยู่บ่อย
こうやって夜に散歩してたの。
前？
ๆ เมื่อก่อนเหรอ
あ、
อ๋อ พอพูดแบบนี้แล้ว
そういえば。
ตอนนี้โคลัมบิน่าแทบจะอยู่ได้แค่ในสวนแห่งนี้เท่านั้น ทั้งๆที่นอตครายเป็นสถานที่ที่เธอถือกำเนิดแท้
散歩しながら、
ๆเมื่อก่อนตอนที่เดินเล่น
いつも考えてたの。
ฉันก็จะคิดอยู่เรื่อยว่า
あの本物の草月の上には
บนจันทรา น้ำข้างแข็ง ที่แท้จริงแล้ว
何があるんだろうって。
ที่แท้จริงดวงนั้นมีอะไรอยู่กันแน่
こっちみたいに
จะเหมือนกับที่นี่หรือเปล่า
動物がたくさんいるのかな。
ที่มีสิ่งมีชีวิตตัวน้อยอยู่เต็มไปหมด
それとも
หรือว่าที่จริงแล้ว
何にもないのかな。
จะไม่มีอะไรอยู่เลย
うん。
งั้นเอา ขึ้นไปด้วยสักหน่อยเป็นไง ฮะเอาขึ้นไป บางทีอาจจะมีสิ่งมีชีวิตน่ารักน่ารักแบบอื่นอยู่ก็ได้นะ อ๋อ เอาสิ่งมีชีวิตขึ้นไปใช่ไหมอ๋อตกนึกว่าเอาอะไรขึ้นไป ข้อ2นะ
うん、そうだといいな。
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
突然帰ってきた神を
แล้วก็หวังว่าพวกเขาจะต้อนรับเทพเจ้า
みんな歓迎してくれるといいな。
ที่จู่ๆก็กลับ บ้านคนนี้ด้วยแล้วนะ ฝั่งหนึ่งคือบ้าน ที่ไม่สามารถไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ ส่วนอีกฝั่งก็คือบ้าน ที่ไม่รู้ว่ามีอะไรรออยู่
メイラもコロンビーナと離れるのは嫌だよな。
เมลัสเองก็คงไม่อยากให้เธอไปเหมือนกันสินะ
私も離れたくない。
ฉันก็ไม่อยากไปจากพวกมันเหมือนกัน
でも、
แต่
これは私だけの旅だから、
ท้ายที่สุดนี่คือการเดินทางของฉันเพียงคนเดียว
自分で答えを探しに行かなきゃいけないの。
เป็นคำตอบที่ฉันต้องออกตามหาเพียงลำพัง
案外、
ไม่แน่ว่า
素敵な答えかもしれないし。
คำตอบนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่สวยงามมากก็ได้นะ
じゃあ
งั้น
その時になったら
ถึงตอนนั้น
メイラと一緒に会いに行くぞ。
พวกเราจะพาเมลัส ไปเยี่ยมเธอนะ
いいよ。
ได้สิ
月の上で展示会しよう。
ไปจัด นิทรรศการภาพวาดบนดวงจันทร์กัน
ああ、
ว้าว แค่ฟังดูก็เจ๋งแล้ว
それすっごくいいな。
สัญญาแล้วนะ
約束だな。
うん。
できるといいね。
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อ้าวอย่าปักธงอะไรแปลกๆดิ อ๋อ โอเค
月には
บนดวงจันทร์ มีอะไร
何があるんだろう。
อยู่กันนะ มีสีขาวๆอยู่ตรงนี้ โอ้โหตัดมุมกล้องมาให้ อ๋ออีกรอบเดียวอ๋ออาทิตย์หนึ่งก็จะได้แล้วนี่หว่า นิทรรศการภาพวาดบนดวงจันทร์ จะจัดขึ้นไหมนะ โอเคครับอีกรอบหนึ่งก็ได้ของแล้วนะได้นำบัตร โอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็ บ๊ายบายครับ